สุพรรณปอประจำสี่ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมายี่สิบวันครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครับปอดาวรุ่งเรืองครับ
อยู่ที่
สุพรรณบุรีครับ
ก็อยู่ที่เดิมเราเนาะ
ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างไฟต์นี้
ก็มีพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
พวกพวกในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สามสิบครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ห้าสิบสี่ครับ
เราหมดสไตล์เลยครับ
ก็ฝีมือครับ
แล้ววันนี้มาเจอรุ่นน้องเลยนะคุณสยามเคยต่อยกับน้องไหม
ครับ ครับ ไม่เคยครับ
ไอ้นี่คือครั้งแรกเลย
ครับ
แล้วเราได้ดูไหมน้องเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหน
ก็มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอน้องเขาเราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ชกตามเกมแล้วครับ
อ่าไปตามสไตล์เราเนาะเดี๋ยวค่อยไปแก้ไขเขาบนเวทีทีนึง
ครับ ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยที่ใต้ครับ
ออกไปต่อยใต้มาเป็นไงนั้น
ครับ แพ้โฟวินครับ
ออกไปพลาดแพ้คะแนน
ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่ครับ
ร้อยสิบสี่วันนี้มันต่อยร้อยสิบห้าเนาะ
ครับ
แล้วเกิดเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ครับ
มาเกินหรือมาขาดถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนัก
น่าจะเกินนิดหน่อยครับ
เกินประมาณเท่าไหร่คิดว่า
ยังยังไม่ทราบครับ
ประมาณถ้าประมาณได้ประมาณ
ก็ประมาณครึ่งปอนด์ครับ
ก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้านะถ้าเกินก็คือมาวิ่งยืดเส้นยืดสาย
ครับ ครับ
ร่างกายไฟนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มที่ครับเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พอมาแจ้งเกิดเลย
ครับ
พอชนะกับค่ายเนาะ
ครับ
ไฟเราคุมมากี่กิโลครับ
ก็สองสองโลครับ
สองโลได้
ครับ
เราต่อยมวยมาตอนนี้ทั้งหมดกี่ร้อยละ ต้องบอกหลักร้อยไหมถึงยังได้เนาะ
ครับ เกินครับ
<laughs> อ่ะเราคนจังหวัด
สุพรรณบุรีครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ฝากแฟนมวยครับ ที่เป็นกำลังใจให้ วันนี้จะทำให้เต็มที่ครับ
พอชนะกับค่ายพอมาแจ้งเกิดที่นี่ด้วยเลยอ่ะวันนี้ขอเราโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ
ผมขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาสองสามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สทนิกรครับ
อยู่ที่
สกลนครครับผม
ก็อยู่ที่นู่นเลยแล้วมีใครเป็นคู่ป้าคู่สอนเรามาขับดีนะ
ครับ ก็มีพวกพี่ๆในค่ายครับผม
พวกในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบหกปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณห้าสิบเจ็ด
เราเราหมดสไตล์เลยครับ
มวยเข่าครับผม
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเพชรสุวรรณ
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
ครับผม ก็ดูมาบ้างครับ
เขามวยสไตล์
มวยมวยซ้ายครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็เดินหนึ่งตัวครับผม
ตามสไตล์เราเนาะ
ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยที่
ต่อยที่อตกครับ
อตกนั้นต่อยกับ
เพชรมาลัยครับผม
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกครับ
ชนะนอกมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
วันนั้นร้อยสิบห้าเลยครับ
เราจะบอกก็คือเวทนี้เลยแล้วเกิดเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ครับ ก็น่าจะเกินนิดหน่อยครับ
ประมาณเท่าไหร่คิดว่า
ประมาณจุดสองจุดสามครับ
ก็คือเหมือนถ้ามาเกินก็มาวิ่งตอนเช้ายืดเส้นยืดสายสักหน่อยหนึ่งเนาะ
ครับผม
ร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พอมาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับผม
ไฟท์เราคุมมากี่กิโลครับ
ประมาณสี่ห้าโลครับ
เราต่อยมวยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่ละ
ห้าสิบหกสิบครั้งครับ
เราคนจังหวัด
สกลนคร
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณสยามด้วยนะครับ นี่ไม่ทำให้ผิดหวังครับผม
อืมวันนี้เราคู่เอกด้วยนะช่องทูอ่าวันนี้ขอให้น้องโชคดี
ครับ